เออไม่เอาแล้วครับพอละเพราะว่าสั่งเดี๋ยวกินไม่หมดสองคนเองอืมอบูมมูวี่ Yes อ๋อ Hi อ่าเท็กซัสไทสกี้ไทสกี้ไทสกี้ โอเค after finish i i will interview you one more time after finish we eat finish i will interview you one more time one more time okay เฮ้ยเอา i not record นะ before <laughs> this is a ฮ่องกงไฟนูโดนะครับก็คือผัดหมี่ฮ่องกงอันนี้ก็เวลาถ้ามาที่เท็กซัสสุกี้อะครับ ผมแนะนําเลยว่าต้องสั่งอันนี้นะครับก็ลองถามแคสโซสั่งนะครับว่าโอชิเดสกโอสอร่อยสป Speak Japanese น uh, <speak> ีุ่่นจีนนะนีุ่่องกงว่าชนนาทาวน์องที่เื็ัส It uh -huh. What do you recommend recommend for the your friend if they come to eat here? Oh yeah, yeah. Big I recommend. Ah. Uh, they, they, uh, ชาไ่อช่ดูฮ่องกงฮ่องกงไฟดเดูฮ่องกงไนือเป็นเบเก้ครับ and how about i อ๋ออ๋อดีดีดูที่มัน่อชิขนอ๋อใช What's the name of this place? Called one, Namaiwan, I guess. And everything is from China. Cooking or uh, for the like, like this one. r i a อมชั h นาอ e นเดียนะ Yeah.